สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ ACE Gamer Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ RA นะครับผม VIP 4 นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม มีตัวละครฝั่งน้ำเงินนะผมตัวผู้ชายของอีเวนต์นี้นะผมเหลือ 27 วัน แล้วก็ฝั่งแดงตัวผู้หญิงของอีเวนต์นี้นะครับผมเหลือ 27 วันนะครับ ช่องอาวุธเปิด 3 ช่องนะครับผมมีมีดมังกรด้วยนะครับ เหรียญชุบมี 5 เหรียญนะครับผมเครื่องประดับก็มีชุดเซ็ต Wi-Fi นะครับผม 4 ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีหมวกในวงล้อนะครับ มีชุดเซ็ต Minecraft 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีกระเป๋า Snowman Backpack นะครับผม วงล้อเมจิกโบหมุนไป 1 ครั้งนะครับ แรงระดับเพชร VI นะผมระดับเพชร VI เลยนะ แรงไหมครับเวล38แม็กกันสร้างเวล28สำรวจเวล4นะครับ ส่วนปืนก็มีตามนี้เลยนะผมก็มี Hover Dragon เวล4นะครับ มี Death Knight เวล6นะครับผม แล้วก็มีปืน Evil AK47 Up Max เลยนะผมแล้วก็มี Evil Scar นะผม ไม่ใช่นะผม New Epic Scar นะผมที่หลายๆเขาเรียกว่า New Ebit Scar นั่นแหละ ครับผมอัพสายฟ้าแล้วนะครับผมยิงผีสบายนะครับ ส่วนปืนอื่นๆก็ดูเองเลยนะครับผม แล้วก็มีปืน AK ของอีเวนต์นี้ด้วยนะครับผม AK74 นะผมลายสีน้ำตาลเนาะ ครับผม ID นี้ก็มีปืนเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครสนใจไงก็อย่าลืมนะผมแอดไลน์มาคุยกันนะครับผม ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ